มีรถอะไรหรือยังอ่ะ ยังไม่มี
มีรองเท้า
มีมีอะไรนะ
รองเท้า
รองเท้า
สวัสดีค่ะ ได้ยินไหม
ได้ยิน
อันนั้นนั้นนั้น
ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
แป๊บหนึ่งนะ
แป๊บหนึ่งนะ
เอาโหได้ยินไหม
ได้ยินไหม
ได้ยิน
ได้ยินนะ
ได้ยิน ชื่ออะไรนะ
ได้ยิน ชื่อ หนูเหรอ
ใช่
หนูชื่อแครอท
อ๋อ แครอท
ชื่อแครอท
รีมา
ฮะ
ประธานมา น่ะ
ประธานไหน
หาวันนี้แล้ว
หนูเพิ่งมาเมื่อกี้เสื้อมันขาดอะเมื่อกี้
มาเมื่อกี้เหรอ
ต้นไม้มันไปเกี่ยว
อืม
เสื้อมันไปเกี่ยวต้นไม้
เดี๋ยวพี่พาไปเปลี่ยนเลย มามานี่ เดี๋ยวพาไปหาประธานก่อนเลย ไว้เข้าทุกทีก็เจ๊มานะ
ฮัลโหลค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแครอทค่ะ
ชื่อแครอท
หนูต้องทำยังไงบ้างหนูเพิ่งมาเมื่อกี้
เอ่ออยู่ปีหนึ่ง ใช่ไหมคะได้ได้ set set job หรือยัง บัตรบัตรนักเรียนปีหนึ่งของ เทคโนอ่ะ
ยังค่ะทำยังไง
ยังเหรอ
เดี๋ยวเรียกนายกให้
แล้วทำไมมาอยู่นี่แล้วอ่ะ
เออไม่รู้
อ้าวเหรอปาไปไปคุยกับโน้นแล้วนี่
เออนี่ไง
รอแป๊บหนึ่งนั่นไง ได้บัตรแล้วนี่ หนู
ครับ
หนูแครอท
หนู ครับ
มีบัตรแล้วใช่ปะ แล้วลองกด
มีแล้วครับ
delete ดูมันจะมีอาชีพ
พี่ครับ
ฮะครับว่าไง
ไปส่งผมหน่อย
รถผมอยู่พาวหมดเลยอ่ะ
โอ้ยน่ากลัว
โอ้ไม่นะ
น่ะลองไปหาคนนู้นดูนั่นนั่นน่ะ เห็นปะนั่นน่ะ
ไม่เอาเป็นอะไร
คนไหนครับ
น่ะที่อยู่แถวลงรถน่ะ ขอไปด้วยเขาดิ
โอเคครับผม
สวัสดีครับ
มานี่หนูมานี่ก่อน
เห็นยังไงหนูไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ
น้องแครอทมาเปิดโต๊ะครับดูก่อน
แม่ครับ
นี่ครับ
เขาชื่ออะไรนะ
แครอท
แครอทอ๋อโอเคฮะ
เปิดได้ไหม
นี่จะ เปิดได้ครับ
โอเค งั้นไม่ต้องเซตแล้ว มา มาเลย เจเซ็กซี่น่าจะมือ
หนูไม่ต้องทำอะไรแล้วใช่ปะ
เดี๋ยวมีรับน้องครับ แล้วก็บอกกดเทคโนนิดหน่อยครับ
โอเคครับ
โอเค
เลือกแล้วอย่าวางมาลาที่เดิมได้ไหม เลือกแล้วช่วยวางมาละ
น้องอะไรวะ
รับน้องไงอ่ะ
ต้องรับน้องยังไงวะเขาจะทำอะไรวะ เขาจะทำอะไรอะ
สวัสดีครับพี่สาว
ครับ
อันนี้
ใครก็ไม่รู้
พี่สาวเขาชื่อไวโอนะ
พี่ไวโอ
ไว้โอครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ชื่ออะไรอ่ะ
ค่ะ ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วย
หนูชื่อแครอทครับ
มันมีแครอทผู้ชายคนหนึ่งไง
แครอทนะ
จริงจริงแต่อันนี้แครอทผู้หญิง
อืมมันมีแครอทอีกคนหนึ่งแต่หัวส้มๆ
ทำหัวเป็นสีเขียวได้ไหมอ่ะ แบบ ด้านบนแครอทล่ะ เวลาจะกวาดขยะแบบเวลาเราจะหากระดาษใช่ปะ เพราะว่าในการตีชั้นปีอ่ะต้องใช้กระดาษเข้าใจไหม
อืม อืมอืม
เราต้องเก็บขยะห้องนี้แต่ถ้าอยากเร็วไปเก็บด้านบนเลย
อืม
มาเดี๋ยวพี่พาไป
อืม
อืม
ไม่ไม่ถึงยี่สิบ
เห็นเห็นตรงนี้ปะ
ไม่ถึงยี่สิบผมก็ซื้อนะ
ลองกดดู
ครับ
ครับ
ตรงนี้
ใช่กดดู หลบให้น้องเขาหน่อยได้ไหม น้องเขาเพิ่งมาจะสอนของน้องเขาอ่ะ
หนูปิดหน้าตัวเองว่ะ
โอเคได้อะไรมา
หน้ามันจะเอ๋อไปตามโล้นเลย
หนูได้อะไรมา
หนูเหรอ
ใช่กดแล้วได้อะไรมา
หนูได้อะไรได้ขยะ
ใช่ก็คือเหมือนเก็บขยะด้านล่างนั่นแหละครับเห็นปะ เออวันนี้มันจะได้ขยะกับใบความรู้
อ๋อ
แล้วก็โพ เอาขยะมานี่แล้วก็เดินมา ท่าวิ่งหนูน่ารักมากเลยอ่ะ
หนูเหรอ
ท่าวิ่งท่าวิ่งน่ารักมากเลย
ขอบคุณครับ
มานี่ แล้วก็เห็นตรงนั้นป่ะที่คนเขายื่นขยะ
ไม่ได้น่ารักกับเท้านี้นะ
ไปเลยไปโพเลยนี่คือโพขยะเอา
อ๋อ
มันจะได้กระดาษ
โอ้ยไฟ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 จะไหม้หนูไหมอ่ะ
พร้อมให้ไหมครับไฟปลอมน่ะไฟปลอมไฟปลอม
อ๋อ อ๋อ ได้ขวดเปล่ากระดาษถุงพลาสติก
ใช่ มันจะได้กระดาษขวดเปล่าแล้วก็ถุงพลาสติก ปะแล้วไอ้ถุงพลาสติกกับขวดเปล่าอ่ะเราสามารถเอาไปขายได้
ครับ
แต่ส่วนกระดาษเก็บไว้ตีขึ้นชั้นปี
อืม
เข้าใจหรือเปล่า
อ๋อโอเคครับ
โอเค
เข้าใจครับ
เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
แล้วก็
เข้าใจครับ
เอออะขยะนี่ก็ไม่ต้องเก็บนะครับปล่อยทิ้งไว้เนี่ยเพราะว่าตรงถ้าเก็บตรงนี้อ่ะ มันจะได้ขยะทีละสองหรือสามอันครับแต่ถ้าเราไปเก็บด้านบนอ่ะมีโอกาสได้ขยะรอบละเก้าอันเลยนะ
โอ้
ปะเออมันเร็ว
สุดยอดไปเลย
มันเร็วกว่ากันอันเนี้ยมันต้องรอคูลดาวน์เก็บทิ้งถึงจะได้ มีรถอะไรหรือยังอ่ะ ยังไม่มี
มีรองเท้า
มีมีอะไรนะ
รองเท้า
รองเท้าโอเคเดี๋ยวพี่จะแนะ
รองเท้า
เดี๋ยวพี่จะแนะนำงานแบบ หาเงินดีๆให้นะมานี่ก่อนเร็ว กดเลยกดตรงเนี้ย แล้วก็ซื้อบัตรขุดเหมืองมา มีเงินป้าพันหนึ่งอ่ะมีไหม
มีอยู่สองพัน
โอเคครับซื้อมาก่อน เดี๋ยวพี่เอาเงินให้แล้วก็ซื้อโทรศัพท์
ขอบคุณครับ
แล้วก็มานี่
เดินเร็วอ่ะเดินเร็วเลย
เดินเร็วเหรอ
หนูเดินเร็วเลยเดินเร็ว
เดินเร็วจริง
เดินเร็วๆอ่ะ ดูดิ หนูเดินเร็วโอ๊ย
อ่ะ โอ้โห โอ้โห ทำไมเจชีเอลขับรถแรงแบบเนี้ย
โอ๊ย
นั่นเดี๋ยวทำให้
โดนชนเลย อย่าให้ขนมหวานมานะตบให้หน้าแหกเลย
เชียว เออเขาฟอร์มเบาใส่พี่น่ะ
เห็นด้านนอกปะนั่นน่ะ เอาเปล่า
ฮะ
นั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นั่นน่ะ
มีคน
ขึ้นมา
หนูรอพี่ตรงนี้แป๊บเนาะ พี่ขอบอกฮะ
อินไปไหน
เออขอขอขอแบบไอ้เก็บ
ไม่สนนะ ช้อนสปิลกระเด็นขอโทษสักคำก็ไม่มี อย่าให้หม่ามีมานะ ถ้าหม่ามีมานะ เดี๋ยวเจอลำอุเทนถวายแน่นอน เราจะไปชิงธงกันที่ไหนคะ
ว่าไงครับน้องสาวเมื่อกี้ที่เหม่ออะ
ครับไม่เป็นไรครับหนูจะถามว่าเราจะไปชิงธงกันที่ไหนครับ
อ๋อก็คือจะมีเพื่อนไปใช่ไหม
ฮะ แครอทเหรอ
ใครอยาก
หนูชื่อคิ คิม
คิม
คิมเป็นพี่ของแครอท ป๊าป๊ามีลูกตั้งหกคน แล้วก็มีเคส แล้วก็มีเคฟ แล้วก็มีแคนดี้ แล้วก็มีพี่ จำชื่อไม่ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้หนูโดนรถชน
ใครสน
ปิวเลย ไม่รู้อ่ะพี่คนที่สวยๆอ่ะ
เป็นเอ้าเขาได้ขอโทษไหมอ่ะ
เออ
เอ้า
พี่สวยๆไม่ขอโทษ
เขาอยู่โรงเรียนอะไร
ผมไม่ทันแล้ว หนูก็ไม่รู้เขาขับมอเตอร์ไซค์มา เขาขับมาบึ้นงั้น
อืม
แล้วก็ชนเลย
ครับทีม
หนูก็ล่วงตุบ
ทีมอยู่ปีอะไรแล้ว
หนูยังอยู่ปีหนึ่งอยู่เลย
โอ้ย
หนูขาดสมุด เพราะ
เหมือนสารพัดจะมานะ ผมเพิ่งขับ
อ๋อ
รถ
โอเค
ผ่านมาเจอ
โอเค
ผ่านมาเจอ
ผมพร้อมแล้ว
ใส่ช็อป
มันยังบุกโรงเรียนไม่ได้ตอนนี้อะ
ใส่ช็อปหน่อย มาแล้วแหละ ข้างหน้าน่ะ
ไหมสลิปไหม
หนูเปิดกาซาอยู่
เออเห็นเห็นพี่ใครเห็นสลิปไหมครับ
ไม่เห็นครับ
โอเคครับพี่เซ็กซี่
ถ้ามันไม่ใช่ช็อปอ่ะจะโดนตีอยู่แล้วอ่ะ
เอ้ยผมผมไปธุระก่อนผมผมผมไปผมไปคุยเรื่อง โอ ซี กันอยู่เรื่องปลาฉลามนี่แหละ
น่าเปิดหน่อยได้ไหมฮะเปิดให้
เรื่องปลาฉลามปลาฉลาม
ได้ค่ะ
ครับผมขอยืมรถคันนี้นะขอบคุณมากครับ ไม่มีใครยืมอีก
เฮ้ย ตีเลยเหรอ เหรอ เออ อยู่ทำไมเนี่ยโง่ ก็มาดิวะ
มีพวกพวกมันอีกคนนึงกำลังจะลงรถมาดอทชาร์เจอร์
ขาผมรอดิรอดิ
ผมว่าไม่ลงแล้วเปิดกับ
รอ
ที่โรงเรียนอะไรสีแดงอ่ะ
เอ้ยนั่นไงนั่นไงข้างโรงเรียนข้างโรงเรียนเต็มเลยข้างโรงเรียน
ก็มา
นั่งเลยป้าพวกข้างนอก
ไม่ดีใช่ไหม
อย่าเพิ่งออกไปเด้อ อย่าเพิ่งออกไปเด้ออย่าเพิ่งออกไปเด้อ
ได้เลย
อ้าว
นั่งรอตรงนี้แหละ พี่เอ้าไม่
อุ้ยขอโทษโทษไม่หลบอ่ะ
ตี ตีเลยเหรอ คนนั้นที่เขาช่วยหนูใช่คนไหนวะ ฮะ
มาแล้วมา มานี่
เขาจะตีหนูไหม
ไม่ตีครับ
ตีหนูแบบหัว
ถอดอ่า <laughs> ถอดช็อปก่อนก็ได้ ถอดช็อปออกเลย
มันโป๊
เออ ก่อนเข้ามาน้องได้แต่งตัวอยู่ไม่ใช่หรอ น้องกดใช้วัดอีกทีนึง โอเค
เสื้อหนูขาด
พี่พาไปเปลี่ยน หนูก็เดินเร็วโทษ
แล้ว แล้ว เขาจะไม่ตีหนูเหรอ
ไม่ตีครับ ถ้าหนูถอดช็อปแล้วไม่ตีครับ แต่ถ้ามีคนตีหรือแทงเขาก็จะโดนใบเหลืองนะ เข้าใจเปล่า ก็
ฮะ
โลไปด้วยก็แล้วกัน กันเพื่อคนตีอ่ะ มาพี่พาไปเปลี่ยน
เขาจะแอบแฝงเหรอ เราไม่ต้องช่วยเขาอ้อย
เอ้ยออกได้ไหม ขึ้นมา